สวัสดีครับ วันนี้ว่านไม้มงคล108นะครับ ก็จะพามาชมว่านมหาบัวนะครับ ว่านมหาบัวเป็นว่านที่ปลูกไว้ เสริมโชคลาภบารมีแก่ผู้ปลูกนะครับ เป็นว่านมงคลนะครับ ลักษณะว่านมหาบัวก็จะเป็นต้นนะครับ ใบนี่นะครับ สีเขียวนะครับ แบบนี้นะครับ ยาวๆ ลักษณะหัวก็เป็นลักษณะเหมือนนี่นะครับ หัวหอมนะครับ เป็นต้นลำต้นเทียมขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ขึ้นมาเป็นก้านดอกนะครับ จะออกดอกที่แทงช่อดอกออกจากโคนต้นตรงนี้นะครับ ขึ้นมานี่นะครับ ครับลักษณะจะเป็นดอกสีขาวและมีกลิ่นหอมมากนะครับ ว่านมหาบัวเวลาดอกออกตูมก็จะคล้ายมหาบัวนะครับ ก็จะเรียกชื่อลักษณะคล้ายเหมือนดังดอกบัวนะครับ มีสีขาวนะครับ ว่านชนิดนี้จะคล้ายว่านเศรษฐีนางกวักนะครับ ดอกจะเหมือนกันนะครับ ต่างกันตรงลักษณะเกสรนะครับ มหาบัวเกสรจะเป็นสีดำนะครับ เศรษฐีนางกวักจะเป็นสีเหลืองนะครับ ใบเขาก็จะเรียบนะครับ ส่วนเศรษฐีนางกวักใบจะเป็นใบหยักๆนะครับ นี่นะครับ ก็หน้าฝนนะครับ เริ่มออกดอกแล้วนะครับ ดอกสวยมากครับ สีขาว นี่ครับวันนี้ก็บานหนึ่งช่อนะครับว่านมหาบัวก็คือนิยมปลูกคู่กับว่านมหาโชคนะครับ แล้วก็ว่านมหาลาภนะครับ ก็คือจะครบว่านไตรภาคีนะครับ เสริมโชคลาภบารมีแก่ผู้ปลูกนะครับ ถ้าหามาปลูกได้ครบทั้ง3ชนิดนะครับ นี่นะครับ ก็นี่อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นว่านมหาลาภนะครับ นี่นะครับ ว่านมหาลาภและอีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นว่านมหาโชคนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นว่านมหาโชคนะครับ นี่ก็ผมก็ปลูกทั้ง3ชนิดเลยนะครับ มหาบัว มหาลาภ แล้วก็มหาโชคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ